เนื้อย่างในหม้อทอดแบบนี้ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับวิธีทำน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนัวๆด้วยค่ะ เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำมาก เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ ใช้เนื้อติดมัน 300 กรัมมาจิ้มๆแบบนี้ค่ะ เครื่องปรุงจะได้ซึมเข้าเนื้อง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วโรยเกลือทั้งสองด้านเลยค่ะ เพิ่มรสชาตินิดนึง พริกไทยด้วยค่ะ ถูๆให้ซึมเข้าเนื้อค่ะ น้ำมันมะกอกทานิดหน่อยทั้งสองด้านค่ะ แม่บ้านจะไม่ปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าจะได้รสชาติเนื้อที่อร่อยแบบดั้งเดิม ไม่ใช่รสชาติอร่อยที่เครื่องปรุงนะคะ ปรุงน้อยอร่อยมากๆ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีเลยค่ะ เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วค่ะ มีน้ำตาลโตนด น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลาดี แล้วก็มะนาวค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลเคี่ยวก็ใช้น้ำตาลโตนด น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวก็ได้ค่ะ อัตราส่วนของแม่บ้านตามตัวหนังสือที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะคะ น้ำตาลเคี่ยวแม่บ้านเคยทำคลิปเอาไว้นะคะ วิธีทำน้ำตาลเคี่ยว น้ำปลาเราใช้อย่างดีหน่อยนะคะ จะได้อร่อย เสร็จแล้วลองชิมรสชาติดูค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วเราจะซื้อหรือว่าเราจะทำเองก็ได้ค่ะ อันนี้แม่บ้านคั่วเองหอมมากๆค่ะ มะนาวหั่นเต๋า ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอย ต้นหอมผักชีซอยค่ะ ใส่มากน้อยตามชอบค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ น้ำลายแตกเลยค่ะ จิ้มแจ่วเสร็จแล้วเราก็จะมาย่างเนื้อค่ะ ย่างที่อุณหภูมิ 180 องศา เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ หม้อทอดแต่ละบ้านความร้อนไม่เท่ากันค่ะ ปรับเอาค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ เราจะกลับเอาด้านล่างขึ้นนะคะ นำเข้าย่างอีก 10 นาที อุณหภูมิ 180 องศา ครบเวลาแล้วได้แบบนี้เลยค่ะ ใครชอบสุกประมาณไหนก็ปรับเวลาเอานะคะ นำเนื้อมาหั่นค่ะ จุยซี่นิดๆนะคะ ความนุ่มความฉ่ำได้อยู่ค่ะ ใครอยากให้นุ่มฉ่ำกว่านี้ก็ลดเวลาลงค่ะ จะได้จุยซี่มากกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมกันนะคะ ทำทานเองได้เยอะและก็อร่อยกว่าทานที่ร้านค่ะ นี่ค่ะ เนื้อจะชิ้นประมาณนี้ค่ะ น่าทานมากๆ เราก็นำมาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆของเรานะคะ น่าทานมากๆ ข้าวเหนียวต้องมานะคะ เนื้อนุ่มฉ่ำอร่อยค่ะ ไม่เหนียวเลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บๆนัวๆของเรานะคะ เด็ดสุดเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ